ครับผมสวัสดีครับ ผมตีจากบริษัท ABIZ เทคโนโลยีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง solution ของงาน bin picking นะครับ งาน bin picking ก็คืองานที่ทำงานร่วมระหว่างกล้องกับ robot นะครับ เพื่อหยิบชิ้นงานออกจากตัวลังหรือว่าพาเลตต่างๆนะครับ โดยงาน bin picking ก็จะเป็นงานที่ทั้งมีชิ้นงานที่วางทับซ้อนกันด้วยนะครับ หรือว่าวางบนพาเลตเป็นชั้นๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับผม โดยเป็นการทำงานร่วมกับกล้อง Mechmind ของบริษัท ABIZ เทคโนโลยีครับ แล้วก็ robot GoFar ของบริษัท ABB ครับ แล้วก็ All Robot นะครับเป็น gripper ของบริษัทเบนเวิร์ครับผมครับผมก็ในส่วนของ robot นะครับก็จะเป็น cobot GoFar ของ ABB นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกมาใหม่เลยนะครับ โดยข้อดีของ co-robot นะครับก็สามารถทำงานร่วมกับคนได้มีระบบ safety กันชนนะครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชัน Lead to ที่เราจะให้ robot เคลื่อนที่โดยใช้มือนะครับก็จะสามารถใช้งานง่ายขึ้นนะครับ โดยที่มีปุ่มบนหัว robot นะครับเพียงแค่เรากดรอไฟสัญญาณสีเขียวแล้วก็สามารถขยับหุ่น robot ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ และปุ่มที่ 2 ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เรา save position ของ robot นะครับผม แล้วก็นำไปใช้ต่อไปได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องมาควบคุมผ่านตัวที่pendant แล้วครับผม นี่ก็จะเป็นข้อดีของตัว co-robot ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีpayload อยู่ที่ 5 กิโลครับผม ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับมีข้อดีก็คือทำให้ตัวกล้องกับตัว robot นะครับทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันครับผม ซึ่ง solution ทั่วไปนะครับก็คือจะเป็นกล้องอีกซอฟต์แวร์หนึ่ง robot อีกซอฟต์แวร์หนึ่งครับ ซึ่งการทำงานก็จะเกิดความไม่สัมพันธ์กัน อาจจะต้องใช้การเซตที่ยากนะครับผม แต่ว่าในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับก็จะมี Mech Center ครับผมที่ควบคุมระหว่างซอฟต์แวร์ของ Mech Vision ในการควบคุมกล้อง แล้วก็ควบคุมในส่วนของ MechViz ในการควบคุม robot นะครับก็คือทำให้กล้องกับ robot เป็นหนึ่งเดียวกันครับ แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับด้วยความที่เราทำให้กล้องกับ robot เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะครับ การที่เราจะนำค่าจาก robot นะครับเข้ามา ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ก็ทำได้ง่ายครับผมเพราะว่าตัวนี้เรา sync robot กับกล้องอยู่ครับ เพียงแค่เราเข้ามาดูตรง jog นะครับ แล้วก็กด edit นะครับเราก็สามารถ save ตัวนี้นะครับ หรือว่าเราสามารถอัปเดตเป็น fast setting นะครับ แล้วก็กด set target ทางซอฟต์แวร์ก็จะดึงค่าที่ robot อยู่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ มาใส่ซอฟต์แวร์ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกรอกเองครับผม แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ สามารถ add ตัว robot ได้หลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ ตัวแบรนด์ก็จะตามนี้เลยครับผมสังเกตว่าจะมีหลายแบรนด์เลยนะครับ อย่างเช่น ABB นะครับ ก็จะมี robot ทุกตัวเลยครับผม โดยซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับก็จะมีการ simulation ก่อนนะครับ ก็คือเราจะดูการทำงานจริงของตัวกล้องกับ robot นะครับ โดยการที่กล้องจะทำการถ่ายภาพจริงนะครับ เพื่อประเมินนะครับ ให้ดูคร่าวๆว่าการทำงานนะครับมีการเกิดการชนขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ชิ้นส่วนของงานต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของ regripper หรือว่าตัวเป็นแท่ง support นะครับเราก็สามารถป้อนไฟล์ CAD เข้าไปนะครับ เพื่อให้การจำลองการทำงานนะครับ เสมือนจริงมากที่สุดได้ครับผม นี่ก็จะเป็นการทำงานแบบ simulation นะครับ